สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาของแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์สาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะซึ่งใครนะคะที่สนใจและต้องการต่อยอดในศาสตร์วิชานี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะและวิทยากรในวันนี้นะคะที่ร่วมให้เกียรติกับรายการของเราท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะท่านก็คือรองศาสตราจารย์สำรวยกำมลายุทธค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมพูดคุยถึงหลักสูตรสำคัญที่น่าสนใจมากๆในยุคนี้เลยนะคะนั่นก็คือในของแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์ของศิลปศาสตร์นะคะก่อนอื่นอยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญว่าสาขาวิชานี้น่ะเรียนอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะที่จะพูดถึงความสำคัญก็อยากจะบอกว่าหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์เนี่ยนะคะ เราเปิดสอนมาตั้งแต่ปี 2545 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรนี้ได้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามเวลาที่สกอ.กำหนด แล้วก็ได้ตามมาตรฐานนะคะ สอดคล้องกับมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษานะคะ ปี 2552 ที่เราเรียกว่า TQF หรือมคอ. ตามที่สกอ.กำหนดนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งได้รับการรับรองจากกพ.นะคะ
อืม
ก็เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนะคะ ผลิตมหาบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็จะสอนโดยคณาจารย์ทั้งภายในและภายนอกที่มี ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ในทางด้านนี้มามากกว่า 20 ปีนะคะ
อืม
เน้นการจัดการแล้วก็มีการปรับปรุงสารสนเทศให้เป็นระบบนะคะ การค้นคืนสารสนเทศ การพิจารณาแล้วก็กลั่นกรองแหล่งที่มาของสารสนเทศ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้สารสนเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำงานหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะต้องบริโภคสารสนเทศอยู่ตลอดเวลา หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่เหมาะมากเลยสำหรับ ทุกวิชาชีพ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าจะเป็นหลักสูตรที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ จะเน้นในเรื่องของการพิจารณาแหล่งที่มาของสารสนเทศนะคะ การตระหนักรู้นะคะ ถึงการใช้สารสนเทศ การนำสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ รวมทั้งในเรื่องของการอ้างอิง
อืม
การเผยแพร่ การจัดทำ เนื้อหาที่จะนำไปเผยแพร่ต่างๆนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจวิธีการนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง การจัดเก็บนะคะ การเผยแพร่ การค้นคืน สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรนี้ค่ะ
ค่ะก็แสดงว่ามีความสำคัญต่อทุกสาขาอาชีพเลยนะคะในสาขาวิชานี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะทราบว่า การเรียนการสอนเนี่ยมีความแตกต่างจากระดับอื่นยังไงบ้างคะ
สำหรับในหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะคะ
ค่ะ
การเรียนการสอนของเราเนี่ยเราก็จะใช้สื่อสิ่งพิมพ์ และก็สื่อ e-learning เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
โดยเราจะจัดเป็นสัมมนานะคะก็จะมีสัมมนาเสริมและก็สัมมนาเข้ม
อืม ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่ความยากง่ายของชุดวิชานะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีเอกสารนะคะ การสอนชุดวิชาเนี่ยค่ะที่เราเรียกว่าประมวลสาระชุดวิชานะคะ ทั้งหมด 15 หน่วยกิตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะศึกษาได้ แล้วก็มีสื่อ e-learning นะคะ ซึ่งเป็นทั้งสื่อเสริมและสื่อหลักก็แล้วแต่แต่ละชุดวิชาก็จะพิจารณากันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมตอนที่นักศึกษาเข้ามาสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มนะคะ
อืม
มีทั้งกิจกรรมเดี่ยวแล้วก็กิจกรรมกลุ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างนักศึกษา แล้วก็ระหว่างนักศึกษากับคณาจารย์นะคะ เรียนในลักษณะที่ว่าเป็นการให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ คงไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนกับในมหาวิทยาลัยปิดทั่วๆไป ก็คือมานั่งฟังอาจารย์เนี่ย เลคเชอร์หรืออธิบายอย่างเดียว แต่นักศึกษาจะต้องมีการเตรียมตัวมาก่อน จากสื่อที่เรามอบหมายทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งสื่อที่เป็น printing นะคะ printing base ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อาจจะมีการมอบหมายกรณีศึกษานะคะ
อืม
ให้นักศึกษาเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูลมาก่อน แล้วก็มาเตรียมนำเสนอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการซักถาม มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เกี่ยวกับกรณีศึกษาเหล่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วอยากให้อาจารย์เล่าถึงบรรยากาศตอนที่มาร่วมสัมมนาได้ไหมคะว่านักศึกษาเนี่ยมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ส่วนมากนักศึกษาที่มานะคะก็จะมีความตั้งใจนะคะเพราะทุกคนเนี่ยก็คืออยากจะรู้ในเรื่องของสารสนเทศอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะเตรียมตัวมาจากการที่เรามอบหมายกิจกรรมให้ที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
จะเตรียมสไลด์เนี่ยค่ะมานำเสนอนะคะ
อืม
บางคนก็อาจจะมีการทำ print out ออกมาให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วทุกคนก็จะมายิ่งถ้าเป็นงานกลุ่มนะคะ
ค่ะ
แต่ละกลุ่มก็จะมีการไป discuss กันมาก่อนนะคะ มีการอภิปรายกันก่อนที่จะมานำเสนอค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นสัมมนาเข้มเนี่ยเราก็จะมีการฝึกอบรม อาจจะมีบางชุดวิชานะคะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะ ก็อาจจะต้องมีการฝึกปฏิบัติเสริมเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะก็มีการมาฝึกปฏิบัติกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอย่างในการเรียนในระดับปริญญาโทอะค่ะมีการเข้ามาฝึกอบรมบ่อยไหมคะหรือ
ก็วิชาหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยก็กำหนดให้มา2ครั้งนะคะ
แล้วแต่ ค่ะ
แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการสอนสัมมนาเสริมแบบเผชิญหน้านะคะ กับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสัมมนาเสริมแบบออนไลน์ อันนี้ก็จะผ่านการสัมมนาผ่านบนสื่อ e-learning
ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะมีการทำ live chat ด้วยนัดเวลากันเพื่อจะมาสนทนากันนะคะ
อืม
ในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีถ้าเป็นอีก part หนึ่งก็จะเป็นเรื่องสัมมนาเข้มนะคะ
ค่ะ
บางวิชาอาจจะไม่มีสัมมนาเข้ม แต่บางวิชาอาจจะมีทั้งสัมมนาเสริมและสัมมนาเข้ม
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่หลักสูตรนะคะว่าเราวางอะไรไว้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรบ้างค่ะอาจารย์
ค่ะ
เราจะเรียนอะไรกันบ้างคะสำหรับนักศึกษาที่จะมาเข้ามาเรียน
ค่ะสำหรับโครงสร้างหลักสูตรนะคะเราก็เรียนทั้งหมด 36 หน่วยกิตนะคะซึ่ง
ค่ะ
36 หน่วยกิตเนี่ยก็เป็นทั้งแผนกและแผนขอนะคะแผนกเนี่ยก็จะเรียนทั้งหมดเนี่ย24 หน่วยกิตอีก 12 หน่วยกิตก็จะเป็นวิทยานิพนธ์
ค่ะ อืม
ส่วนแผนขอเนี่ยก็จะเรียน 30 หน่วยกิตและอีก 6 หน่วยกิตก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระ
ค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องของ ชุดวิชาของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะชุดหนึ่งเนี่ยจะนับเป็น 6 หน่วยกิต
ค่ะ
นะคะซึ่งจะต่างจากมหาวิทยาลัยเปิด ทั่วไปนะคะมหาลัยปิดทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในชุดวิชาหนึ่งเนี่ยเราจะมีคล้ายๆกับเป็น2ชุดวิชาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่นักศึกษาจะต้องใช้เวลาในการเรียนด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็น6หน่วยกิตค่ะทีนี้เนื้อหาที่เราเรียนในหลักสูตรเนี่ยก็มีอยู่หลายชุดวิชานะคะอาทิเช่นในเรื่องของ
ค่ะ
การจัดการขั้นสูงกับองค์การสารสนเทศตัวนี้ก็จะเรียนแนวคิดทฤษฎีนะคะ
ค่ะ
หลักการแล้วก็กระบวนการจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการองค์การสารสนเทศสมัยใหม่นะคะ
อืม
ซึ่งองค์การสารสนเทศสมัยใหม่เนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดการแทบจะทุกกระบวนการเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีนะคะเข้าไปจัดองค์การสมัยใหม่องค์การสารสนเทศสมัยใหม่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดวิชาการจัดการโครงสร้างสารสนเทศและการค้นคืนนะคะเพราะว่าในเรื่องของ การค้นคืนปัจจุบันก็เป็นเรื่องซึ่งทุกคนก็จะค้นกันค่อนข้างมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาเรียนในลักษณะของแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้นคืนสารสนเทศนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างสารสนเทศสถาปัตยกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศกลยุทธ์ในเรื่องของการค้นคืน
ค่ะ
สารสนเทศนะคะ
อืม
แล้วก็การประเมินระบบการค้นคืนสารสนเทศแต่ละระบบด้วยค่ะ
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการวิจัยนะคะและสถิติประยุกต์ทางด้านสารสนเทศศาสตร์ในชุดวิชานี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ หลักการทางด้านสถิตินะคะที่เน้นไปในเรื่องของการทำวิจัยทางด้านสารสนเทศศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเฉพาะทางไปเลยค่ะ
อื
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีชุดวิชาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะชื่อว่า
ม
เทคโนโลยีเพื่อการจัดการสารสนเทศในชุดนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะซึ่งเราก็จะมีปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาผ่าน
ค่ะ
e-learning นะคะว่าปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้าง
ค่ะ อืม
ที่เขาเอามาใช้ในเรื่องของการจัดการสารสนเทศค่ะ แล้วก็เราก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่อันนี้ค่อนข้างจะทันสมัยมากเลยก็เป็นเรื่องของการจัดการความรู้และ Big Data นะคะซึ่งปัจจุบันนี้คนจะพูดถึง
ค่ะ
KM และ Big Data ตลอดเวลานะคะในชุดนี้เราก็จะเรียนทั้งแนวคิดทฤษฎีแล้วก็งานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้ก็งานวิจัยที่เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
Big Data นะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนค่ะ
อืม
ค่ะ
ถือว่า หลักสูตรแต่ละหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็น่าเรียนรู้มากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการที่จะต่อยอดในส่วนของระดับปริญญาโท
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะที่เราจะต้องเรียนและ
ใช่ใช่ค่ะ
ค้นคว้ากัน
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่า ในส่วนของ Big Data ค่ะอาจารย์มีความสำคัญยังไงบ้างในปัจจุบันนี้
คือในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเรามีปริมาณข้อมูลค่อนข้างมากนะคะเนื่องจาก
ค่ะ
เราเป็นผู้สร้างข้อมูลเองนะคะแล้วมันมีเรื่องของโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่า
อื ม
LINE ต่างๆเราเนี่ยจะป้อนข้อมูลคุยกับเพื่อนสนทนาแล้วบางคนก็มักจะเอาเรื่องราวต่างๆไปโพสต์เอาไว้ตามโซเชียลมีเดียอันนี้ก็คือเป็นการ
ค่ะ
generate หรือการสร้างข้อมูลโดย เดี๋ยวนี้ประชาชนทุกคนสามารถที่จะสร้างข้อมูลด้วยตัวเองได้เพราะข้อมูลจะมีปริมาณมากเท่านั้นไม่พอยังมีข้อมูลที่
ค่ะ อืม
generate กันระหว่าง machine กับ machine อีกก็คือระหว่างเครื่องจักรกับเครื่องจักรอีกอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆตาม
อืม ค่ะ
ทางด้านถนนนะคะจราจรเนี่ยเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดไปติดตามแยกต่างๆหรือถนนสายต่างๆมันก็ generate ข้อมูลภาพต่างๆขึ้นมาเห็นว่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้แทบจะทุกวินาทีเนี่ยทั่วโลกนะคะนี่เราไม่ได้พูดถึงประเทศไทยทั่วโลกเนี่ยทุกคนช่วยกันสร้างข้อมูลขึ้นมาตลอดเวลาซึ่งจะต่างจากในอดีตใช่ไหมคะในอดีตนี่ทุกคนไม่ได้มีตัว
ค่ะ
mobile device เป็นของตัวเองไม่ได้สามารถที่จะสร้างข้อมูลได้แบบลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตได้แบบ มากมายขนาดนี้อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ค่ะ
Big Data คือว่าข้อมูลมันมีปริมาณมหาศาลแล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วในแนวโน้มอนาคตก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆถามว่าข้อมูลเหล่านี้ที่เรียกว่ามันเป็น
อืม
Big Data เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์
ค่ะ
นะคะถ้าเราสามารถที่จะนำมันเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการดำเนินงานขององค์กรเราอย่างเช่นเราเปิด Facebook นะคะอย่างมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเปิด Facebook ให้นักศึกษาเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยหรือบริการต่างๆเนี่ยเราสามารถจะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาวิเคราะห์นะคะแล้วก็เพื่อจะมาดูว่านักศึกษาคิดยังไงกับบริการของมหาวิทยาลัยนะคะคิดยังไงกับในเรื่องของการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
จากการที่เขาพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะมีเคืรื่องมือมีเทคนิคต่างๆที่ใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณมากๆเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันมีทั้งข้อมูลที่เป็นโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างอย่างถ้าอยู่ตามโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างมันก็เหมือนเป็นข้อความค่ะใครอยากจะคีย์อะไรอยากจะป้อนอะไรก็ป้อนไปมันจะไม่เหมือนกับข้อมูลในที่ลักษณะที่เราจัดเก็บในระบบทะเบียนของเราเราจะแบ่งเป็นคอลัมน์เป็น
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
field เอาไว้ว่ามีรหัสนักศึกษามีชื่อมีนามสกุลมีเกรดที่ได้มีการลงทะเบียนชุดอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้น Big Data มันก็เลยเป็นข้อมูลลักษณะทั้งที่มีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างแล้วก็มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากทำให้เราอย่างง่ายๆที่ยกตัวอย่างไปทำให้เราเห็นว่าทัศนคติของนักศึกษาที่มีต่อมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ถ้าเราสามารถนำมันมาวิเคราะห์ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่า Big Data นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็มีผู้ที่แบบสร้างข้อมูลขึ้นมาเองได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ก็พวกเรานี่แหละค่ะช่วยกันสร้างข้อมูลขึ้นมาตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ต้องมีวิธีการจัดการยังไงให้ข้อมูลคงอยู่
ค่ะคือข้อมูลเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้อะนะคะค่ะ
ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับ KM หรือการจัดการความรู้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ๆก็จะไปเกี่ยวข้องตรงที่ว่าเมื่อเรารู้แล้วว่านักศึกษามองอย่างนี้อย่างนี้นะคะเราก็อาจจะต้องมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างกลุ่มคณาจารย์ว่านักศึกษามองว่ากระบวนการเรียนการสอนเรามีปัญหาอย่างนี้หรือว่าเรามีข้อจุดแข็งอย่างนี้ก็มาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าจะปรับปรุงนะคะให้กระบวนการเรียนการสอนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือดียิ่งขึ้นไปอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะโอ้ก็ถือว่า
ค่ะ
เราก็จะได้ความรู้ทั้งระบบกระบวนการของ Big Data แล้วก็ได้ความรู้ด้าน KM ด้วยซึ่งเราก็จะมี่การเรียนการสอนกันด้วย
ใช ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะเราได้ทราบถึงโครงสร้างของหลักสูตรกันไปแล้วต่อไปเราอยากจะถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าการเรียนการสอนเนี่ยมีทั้งแผนกและแผนขอไม่ทราบว่าอาจารย์มีข้อแนะนำถึงการเรียนแผนกและแผนขอยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าแผนกเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดเนี่ย24หน่วยกิตนะคะแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตสำหรับแผนกเนี่ยก็จะเหมาะกับนักศึกษาที่คิดว่าตนเองอยากจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกนะคะซึ่งส่วนมากแล้วคนที่จะไปเรียนต่อปริญญาเอกเนี่ยเขาก็จะพิจารณาของเหมือนประสบการณ์ว่าคุณเคยทำวิทยานิพนธ์มาบ้างหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นแผนขอเนี่ยเราเรียน30หน่วยกิตนะคะแล้วก็ทำการศึกษาค้นคว้าอิสระอีก6หน่วยกิตนะคะตรงนี้ก็อาจจะเหมาะกับนักศึกษากลุ่มที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องไปเรียนต่อปริญญาเอกแต่ว่าอยากจะพัฒนาตนเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการใช้สารสนเทศหรือว่าเกี่ยวกับระบบสารสนเทศทั้งหลายเอาไปใช้ในวิชาชีพของตัวเองก็เรียนแผนขอก็ได้ค่ะ
ค่ะก็คือแล้วแต่ความสนใจของตัวนักศึกษาเองนะคะ
ใช่ ถูกค่ะ
ว่าจะเลือกแผนกหรือแผนขอ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดในการในความคิดของอาจารย์นะคะในการเรียนสารสนเทศเนี่ยแบบไหนที่น่าสนใจมากกว่ากัน
ค่ะ ถ้าเป็นตัวในโดยส่วนตัวนะคะความคิดเห็นเนี่ยก็คือว่ามองว่าแผนกน่าจะดีกว่าเพราะว่านักศึกษาเนี่ยจะได้
ค่ะ
เห็นภาพเลยว่าเวลาเขาทำวิจัยกันเวลาเขาทำ
ค่ะ
research กันเนี่ยแต่ละกระบวนการเนี่ยเขาต้องทำกันอย่างไรนะคะค่ะเพราะว่าแผนกเนี่ยส่วนมากหัวข้อวิทยานิพนธ์เนี่ยเราก็จะให้มันลุ่มลึกกว่าแผนขอเนื่องจากว่าระยะเวลาแล้วก็จำนวนหน่วยกิตเนี่ยมันมากกว่าค่ะ
อื ม ค่ะ อืม
ก็จะได้ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของตั้งแต่เริ่มคิดโจทย์วิจัยคิดยังไงนะคะโจทย์วิจัยเนี่ยเวลาคิดจะต้องคิดถึงอะไรบ้างไม่ใช่คิดเฉพาะโจทย์เราต้องคิดมองไปถึงในเรื่องของสถิติเครื่องมือต่างๆจะเอาเครื่องมืออะไรการแบบสัมภาษณ์แบบสอบถามหรือการสังเกตที่ไซต์งานต่างๆเหล่านี้คือต้องคิดหมด
ค่ะ
นะคะก็คือจะสอนวิธีการคิดแบบเป็นกระบวนการนะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนในเรื่องของการเขียนอีกนะคะเขียนงานวิชาการเพราะวิทยานิพนธ์ถือว่าเป็นวิชาการชนิดหนึ่งค่ะนักศึกษาก็จะได้ประสบการณ์ตรงส่วนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของแผนกนี่ต้องมีไปเผยแพร่งานวิจัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเนี่ยเขาจะบังคับเลยอะนะคะว่านักศึกษาที่จบแผนกเนี่ยจะต้องนำเสนอนะคะงานวิจัยของตัวเองหรือเขียนบทความไปตีพิมพ์ในวารสารนะคะตามรายชื่อที่สกอเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สำหรับแผนขอของเราเนี่ยนะคะเราก็พยายามที่จะถึงว่าแม้ว่าสกอจะไม่ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องไปเผยแพร่แต่เราก็พยายามที่จะ encourage นักศึกษานะคะให้เขาเนี่ยเขียนบทความหรือว่าให้เขาเนี่ยไปนำเสนองานวิจัยของเขาด้วยค่ะ
ค่ะก็คืออยากจะเผยแพร่ทั้งสองแผนเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้อยากเรียนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างสำหรับผู้ที่จะมาสมัครเรียนได้ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขาวิชาเพราะเราบอกแล้วว่าสารสนเทศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกวิชาชีพอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับคะแนนเฉลี่ยสะสมในระดับปริญญาตรีเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ทุกศาสตร์ ค่ะ
2.30 นะคะ บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม 2.30 มันน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะมีนักศึกษาที่เรียนจบทางด้านปริญญาตรีของสารสนเทศศาสตร์ของเราเนี่ยที่เขาอยากจะเรียนต่อปริญญาโทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกรดเฉลี่ยของเราเนี่ยก็คือ 2.30 ค่ะแต่ว่าจริงๆในมหาลัยทั่วๆไปเขาจะ
อืม
2.5 หรือ 2.75 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
โดยจะต้องแสดงหลักฐานการสอบต่างๆนะคะ อาจจะเป็นการสอบ
ค่ะ
TOEFL TOEIC นะคะ IELTS นะคะ หรือว่าจะเป็นCU-TEP นะคะ หรือว่า STOU EPT หรือ TU-GET ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ให้แนบหลักฐานตรงนี้มาเพื่อพิจารณาด้วยนะคะ แต่กรณีที่ ไม่มีหลักฐานตัวนี้นะคะ ก็อาจจะไปเข้ามาเรียนก่อน แล้วอาจจะไปสอบแล้วก็นำหลักฐานมาในภายหลัง
อื ม มายื่นต่อ มายื่นภายหลังได้
มายื่นภายหลังได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
การใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะคะอย่างเช่นพวก
ค่ะ
PowerPoint การนำเสนองานMicrosoft Word นะคะ ในเรื่องของการทำรายงานต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมีการอบรมนักศึกษาในเรื่องของการใช้ Moodle เพราะว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ย
อืม
e-learning ของเราเนี่ยเราใช้ LMS ก็คือตัว Moodle
ค่ะ
นะคะ ก็มหาวิทยาลัยเขาจะมีการอบรมให้อยู่แล้วในวันที่นักศึกษามาปฐมนิเทศนะคะ เพื่อที่จะได้สนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้แบบสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยในแบบฟอร์ม สมัครนะคะเราก็จะให้นักศึกษาเขียนโครงการวิจัยที่เขาอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นแผนกหรือแผนขอนะคะว่าเขาอยากจะทำงานวิจัยทางด้านสารสนเทศศาสตร์เนี่ยในประเด็นเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อันนี้เราไม่ได้ซีเรียสเพียงแต่เราอยากจะดูว่านักศึกษาเนี่ยเขา เน้นในด้านไหนนะคะเขาอยากรู้เรื่องอะไรค่ะ
ค่ะ อื
แล้วก็อาจจะมีแผนงานที่เด่นชัดว่าเขาจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปทำอะไรบ้าง
ม
อันนี้จะอยู่ในแบบฟอร์มใบสมัครของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการนี่ก็จะพิจารณาตามคุณสมบัติข้างต้นนะคะ ถ้าหลักฐานไม่ครบก็อาจจะขอให้ส่งหลักฐานมาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็
อืม
กรณีที่ มี ความสามารถอื่นๆพิเศษนะคะเราก็จะพิจารณาเพิ่มเติมให้เป็นกรณีพิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นส่วนในการเขียนใบสมัครใช่ไหมคะอาจารย์ที่แบบว่าผู้ที่ร่วมเข้าสมัครเนี่ยจะต้องกรอกอะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
สิ่งที่สำคัญเลยคือหัวข้องานวิจัยที่เราจะดูกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วจากที่มีผู้ที่เรียนสำเร็จไปอะค่ะอาจารย์อยากให้พูดถึงกระแสตอบรับแล้วก็คุณภาพของมหาบัณฑิตที่จบไปบ้างค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จากการที่งานวิจัยอะนะคะที่ทางหลักสูตรทำเนี่ยนะคะ ก็ถามทั้งตัวบัณฑิตทั้งตัวนายจ้างบัณฑิตนะคะ
ค่ะ
บัณฑิตเองส่วนมากก็จะตอบว่าเขาได้รับความรู้นะคะได้พัฒนาตนเองมากขึ้นกว่าตอนที่เขาเรียนเนี่ยนะคะในระดับมากถึงมากที่สุดนะคะ
อื ม
คือได้นำความรู้เนี่ยไปประยุกต์กับการประกอบวิชาชีพของตัวเขาเองได้จริงนะคะ
ค่ะ
ส่วนนายจ้างเนี่ยก็จะ บอกว่าบัณฑิตมสธเนี่ยนะคะก็เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะสามารถที่จะ ช่วยงานนะคะคือก่อนหลังเรียนเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอย่างเห็นได้ชัดว่าเขามาพัฒนางานได้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็เป็นนักศึกษาที่ ค่อนข้างที่จะมีความอดทนมีวินัย
ค่ะ
นะคะในการเรียนค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง นายจ้างเนี่ยมักจะชมเชยมาค่ะสำหรับ มหาบัณฑิตของเราค่ะ
ก็ได้รับความยินดีแล้วก็นิยมมากเลยนะคะในการใช้บัณฑิตของเราแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีกลับมาด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วอยากให้อาจารย์สรุปนิดนึงค่ะว่าจากการที่เรียนหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยสามารถนำไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันหรือนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างค่ะ
ก็อย่างที่กล่าวแล้วนะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะบางทีเราเนี่ยเข้าไปค้นหาข้อมูลสารสนเทศต่างๆหรือเวลาเรา สร้างข้อมูลหรือสารสนเทศต่างๆไปเผยแพร่เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะลืมตระหนักคิดไปนะคะว่าในแง่ของจริยธรรมคุณธรรมอันนี้ก็สำคัญอย่างเช่นเราไปค้นงานของคนอื่นมาเนี่ยเราก็ควรจะต้องถ้าจะเอาไปใช้ก็ควรจะต้องอ้างอิงหรือขออนุญาตเขาอย่างเป็นทางการถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วในการค้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าแหล่งที่มาตรงไหนเนี่ยนะคะที่น่าเชื่อถือนะคะไม่ใช่ว่าพอเห็นข้อมูลอะไรแล้วก็เอามาใช้หมดเลยไม่มีการกลั่นกรองนะคะว่าแหล่งข้อมูลนี้เชื่อถือได้หรือไม่นะคะอาจจะต้องดูชื่อเว็บไซต์สักนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ของใครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เขียนเป็นใครเป็นนักวิชาการหรือเปล่าอะไรเหล่านี้เป็นต้นค่ะก็ในแง่ของการต่อยอดเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วค่ะก็คือไปต่อยอดได้อย่างเช่นเดิมอาจจะทำงานกับระบบสารสนเทศอยู่แต่ว่าสารสนเทศที่ทำหรือระบบสารสนเทศที่ทำอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นระบบที่ดีพอหลังจากมาเรียนเนี่ยอาจจะได้แนวคิดในการที่จะกลับไปปรับปรุงระบบสารสนเทศที่ตัวเองใช้งานอยู่เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะแล้วก็สำหรับคนที่เรียนแผนกก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ถือว่าศาสตร์และสาขาวิชานี้นะคะเราสามารถที่จะไปต่อยอดในองค์กรของเราแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดีเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ความรู้ต่างๆก็มีมากขึ้นแล้วก็การที่จะนำข้อมูลของเขามาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องมีการกลั่นกรองแล้วก็มีการอ้างอิงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการตรวจสอบอักขระพิสูจน์ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ใช่ๆอย่างมหาวิทยาลัยเราก็จะมีซอฟต์แวร์
ค่ะ
Turnitin ที่จะมาตรวจสอบในเรื่องของงานวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
นักศึกษาเนี่ยไปลอกของใครมาหรือเปล่า
อืม
นะคะโดยที่อาจารย์ที่ปรึกษาก็ต้องคอยดูแล
ค่ะ
นะคะว่าถ้าไปลอกไม่ได้นะคุณจะต้องไปเขียนมาคือคุณไปเรียบเรียงมาใหม่อะไปอ่านหลายๆที่แล้วก็มาเรียบเรียงมาเป็นใหม่ของคุณแต่ไม่ใช่ไปเอาของเขามาเลยเป็น
ค่ะ อืม
ส่วนๆอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้เวลาใกล้หมดแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยสรุปแล้วก็ช่วย
ค่ะ
เชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะในหลักสูตรนี้นะคะก็สามารถหาซื้อใบสมัครได้นะคะก็ในราคาชุดละ200บาทนะคะอาจจะซื้อด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัยก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือจะซื้อจากที่ศูนย์วิทยาพัฒนาของมสธทั้ง10แห่งนะคะที่กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะคะ หรือจะซื้อทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะซื้อตรงนี้ก็คงต้องรีบนิดนึงนะคะแล้วก็ธนาณัติสั่งจ่ายมาที่มสธนะคะ
ค่ะ
ส่วน ในเรื่องของเนื่องจากว่าหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศศาสตร์ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกคนเนี่ยค่ะที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับสารสนเทศอยู่แล้วนะคะก็ลองเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ดูนะคะคิดว่าน่าจะได้ความรู้ไปอะค่ะเพื่อที่จะไป พัฒนาตนเองแล้วก็ในเรื่องของการบริโภคสารสนเทศนะคะให้อาจจะ เลือกบริโภคได้ดีขึ้นตระหนักรู้ในถึงภัยอันตรายต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากหลักสูตรนี้เอาไว้นะคะก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วนะคะจนถึง กลางเดือนเมษายนนะคะก็ใครที่สนใจก็รีบสมัครได้เลยนะคะตอนนี้สามารถสมัครได้เลยค่ะค่ะยังไงก็ขอฝากหลักสูตรนี้เอาไว้ด้วยนะคะเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ในทุกๆวิชาชีพค่ะ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์สมรวยกมลายุทธนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ